พวกเราโดนนักฆ่าจากแก๊งสูทดำบุกมาลอบสังหารแต่พวกเราเนี่ยก็รอดมาได้และได้ซ้อนแผนเอาคืนพวกมันจนสำเร็จหลังจากนั้นเนี่ยผมกลับมาที่บ้านเพื่อฉลองกันผมที่เป็นหัวหน้าแก๊งซูซูรันได้ชวนไอ้นักฆ่าให้มาอยู่ด้วยกันและแน่นอนว่ามันตอบตกลงเย้ แต่แล้วก็มีไอ้หน้ากากลิงคนหนึ่งเดินมาซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไอ้เจลโล่ไม่ก็ไอ้แป้งแต่สุดท้ายผมก็โดนไอ้เคี้ยนั่นแทงกลับมาแล้วมึงจะใส่หน้ากากทำส้นตีนอะไรมึงก็ถอดดีมึงติดเหรอ
ว่าไงวะลูกพี่ทาคิยะฮะ
ฮะ
มึงเก่งมากเหรอฮะไอสัตว์
มึงเป็นใคร
เฮ้ย มึงไปได้ละ เดี๋ยวกูจัดการต่อเอง
ได้ดิวะ กระจอกชิบหายไอ้เหี้ยนี่
คาทิยา เฮ้ยนอกบ้านอยู่เปล่าวะ คาทิยา คาทิยาอยู่ไหน คาทิยา คาทิยาเจโร่เจโร่
ครับพี่
เจโร่เห็นคาทิยาไหม
ผมก็ไม่เห็นนะพี่
เอ้าเห็นคาทิยาไหมอะ จอน
พี่ลองดูที่ห้องนอนพี่เขาหรือยัง
เอ้าทำไมไม่เห็นใครมีไอ้แป้งแป้งแป้งเห็นคาทิยาไหม
ครับคุณเมย์ ผมก็ไม่เห็นนะครับ เขาออกไปดูดบุหรี่หน้าบ้านหรือเปล่าครับคุณเมย์
ฮะข้างหน้าบ้านเหรอก็หาแล้วนะเมื่อกี้ ออกไปอีกรอบก็ได้ คาทิยา มาตามหาคาทิยากันคาทิยาอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเร็วๆคาทิ
ตรงนี้หรือเปล่า
คุณอากิยะ
ยา คาทิยาเฮ้ยมันกองเลือดใครอะ
เฮ้ย ตรงนี้มีเลือดครับทุกคน
เฮ้ย กองเลือด
ใครครับพี่ กองเลือดใหญ่มากของใครอะ
นี่มันเลือดเนี่ย
อุ้ยผมจับดูเลือดยังอุ่นๆอยู่เลยครับพี่เมย์ผมว่าเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆเลยแบบเนี้ย
เออจริงด้วยอ่ะมันอยู่หน้าบ้านเราด้วยนะเอาไงดีวะ
โหแย่แล้วไม่ดีเลยแบบนี้
ทุกคนครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดแบบนี้นะครับ แต่ว่าในฐานะที่ผมเคยอยู่แก๊งสูทดำมาก่อน ผมว่าเราทุกคนประมาทพวกมันเกินไปนะครับ
หมายความว่าไงครับพี่
ผมหมายความว่า เลือดที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เป็นเลือดของคุณทาคิยะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้แป้งมึงพูดอะไรวะมึงอยากตายเหรอ
ใช่พี่พูดอะไรอะครับพี่ทาคิยะเขาไม่เสียเลือดให้ใครง่ายๆหรอกครับพี่ก็รู้
เออพูดอะไรวะ
ผมก็ไม่อยากจะพูดทำร้ายจิตใจทุกคนนะครับ แต่มันมีความเป็นไปได้สูงมากครับ
นั่นกูจะไปสัตว์หน้าพวกแม่งอยู่นี่เลยแม่งอยู่ไหนวะเฮีย
ทุกคนครับ เราจะทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ คือเราทำแบบนั้นเนี่ย
ทำไมวะ
ก็มีแต่จะตายเปล่าครับ
กูไม่กลัวกูไม่กลัว
ผมก็ไม่กลัวครับพี่เมย์ไปผมก็ไป
เออแล้วไปกันสองคนก็ได้วะ
ทุกคนใจเย็นก่อนนะครับ ผมว่ารอดูสถานการณ์ก่อนดีกว่า คุณทาคิยะ อาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้นะครับ เขาอาจจะแค่ไปทำธุระอยู่ข้างนอกก็ได้ ผมว่าเรารอจนถึงพรุ่งนี้ดีกว่าไหมครับ แล้วเราค่อยมาว่ากันว่าจะเอายังไง
ถ้าวันนี้คาทิยาไม่กลับมากูจะซัดหน้ามึงให้เลยไอ้แป้ง
จริงด้วยผมขอสักทีเหมือนกัน
เออไป
เฮ้ย มึงกลับมาแล้วเหรอวะไอ้เป้ง
เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอวะ
เออ เรียบร้อยแล้ว
ให้มันได้อย่างงี้ดิวะ ไอ้เชี่ยนั่นแม่งก็โง่นะ คิดว่าคนในแก๊งเราจะย้ายไปอยู่กับพวกมันจริงๆเหรอวะ
เฮ้อคนก็น้อยแถมกระจอกชิบหายเลยว่ะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย กูขอตัวก่อนนะ
เออ
เออ
สบาย
ผมกลับมาแล้วครับบอส
ยินดีต้อนรับกลับเว้ยเป้ง มึงนี่แม่งเล่นเนียนจัด กูคิดว่ามึงจะหักหลังพวกกูแล้วสิ
โห ผมไม่กล้าทำอย่างนั้นหรอกครับบอส นี่ศพมันครับ
เย็ดไอ้เป้งแม่งสุดว่ะ
เออ มึงเอาศพแม่งไปทิ้งได้แล้ว กูเหม็นว่ะ
ได้ครับ
บอสครับ เราไว้ใจเชี่ยเป้งได้จริงๆเหรอครับ
ไอ้เชี่ยนี่กูว่ามันมีท่าทางแปลกๆ สั่งคนจับตาดูมันไว้ด้วย
เยลโล่นี่ก็เช้าแล้วนะเว้ยทาทิยาไม่เห็นจะโผล่มาเลยอ่ะ
ใจเย็นนะครับพี่เมย์ผมว่าพี่ทาคิยะน่าจะใกล้กลับมาแล้วแน่ๆเลย
มึงกับกูอ่ะนั่งร้องแต่เมื่อคืนแล้วนะเว้ยเยลโล่ถ้าทาทิยาไม่เป็นไรอ่ะต้องกลับมาแล้วสิวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
ทุกคนไรเป้งล่ะ
ไม่รู้แม่งมันไม่เห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ย
อ้าวผมว่าเราออกไปตามหาดีไหมอ่ะ
เออก็ดีนะ
เออไป เยลโล่ปะเราไปหากันนะปะ
ไปด้วยดีกว่า
ทาทิยา
ใช่ดิในรูปอ่ะเราเห็นเขานอนจมกองเลือดอยู่ริมเขาเลยเธอ
ทาทิยาไปไหนวะ
นี่แหละที่หนูไม่อยากไปอยู่กับพวกแก๊ง อยู่แบบเนี้ยดีแล้ว
เห็นว่าไอ้พวกที่ตายอ่ะมันกำลังจะสร้างแก๊งคงไปสะกิดพวกแก๊งใหญ่ๆเข้าเลยโดนเล่นมั้ง
ขอโทษนะคะศพที่เห็นนี่ผมสีอะไรเหรอคะ
น่าจะสีแดงมั้งครับพี่ที่ผมเห็นมานะที่เขาพูดกัน
ฮะ
เป็นไงบ้างครับพี่เมย์เจอไหมครับ
เจโร่ ทาทิยาตายแล้ว
ครับพี่ ฮะ
ทาทิยาตายแล้ว
ฮะ ใครบอกพี่เมย์ไม่จริงอ่ะผมไม่เชื่อใครบอกพี่เมย์
มีผู้ชายกับผู้หญิงเขาคุยกันอ่ะแล้วเขาบอกว่าผมสีแดงอ่ะ
อาจจะเป็นคนที่เหมือนหน้าเหมือนก็ได้หรือว่าผมสีเหมือนก็ได้นะครับพี่เมย์อาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ ทาทิยาตายแล้วอ่ะ
ไม่ผมไม่เชื่อ
ทำไงดีอะทำยังไงดีอะ
ฮะ
ทาทิยาตายแล้ว
พี่เมย์ใจเย็นๆก่อนนะไม่เป็นไรหรอก
ใจเย็นก่อนนะครับพี่เรากลับบ้านกันก่อนเถอะพี่
ทำยังไงดีอะ
โอ้ยพี่เมย์เซแล้วเฮ้ยไอ้โจรประคองพี่เมย์เร็วๆอุ้ยล้มแล้วเร็วๆอุ้มเร็ว โอเคไปกลับไปบ้านกันก่อน ยังไม่เป็นอะไรแน่นอนอยู่แล้วครับ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
งงไร
เนี่ยพวกมึงนี่แม่งใครวะ
เฮ้ย
งงไร
เข้ามาอะไร
กลับ
พวก
ในบ้าน
มากันแล้วเหรอไอ้พวก
โง่
กู
กลับมาแล้วว่ะ
กระจอก
นี่ใครวะ
เข้ามาทำอะไรในบ้านกู
จัดให้แบบเต็มคาราเบลเลยน้อง
พวกมึงรู้ข่าวเลยใช่ไหมวะว่าลูกพี่มึงตายไปแล้วอ่ะ
อะไรไม่ตายไม่
ตายแล้ว
มึงอย่า
ตาย
หรอ
มามั่วพี่กูไม่ตาย
ตายตาย
ลูกพี่มึงตายแล้ว
อยู่แล้วว่ามึงอย่ามามั่วกูไม่เชื่อพวก
ตายแล้ว
ไม่มีทางตายหรอก
มึงหรอก
ไม่ต้องงงครับน้อง
พวกมึงทำทาทิยาใช่ไหม
แต่พวกมึงยังโชคดีนะเว้ยที่หัวหน้าพวกกูอ่ะเขาไว้ชีวิตพวกมึงอ่ะ
แล้วมึงบ่นเชี่ยอะไรครับเนี่ยสูบแต่บุหรี่ขอให้มึงเป็นมะเร็งปอดตายไปเลย
เออตายไปซะไอ้พวกหมาลอบกัด
กูมีข้อเสนอ มาให้มึงเลือก2ข้อ1คือมึงเข้าร่วมกับแก๊งพวกกูหรือ2โดนพวกกูกระทืบ
สามถ้าอยู่กับพวกมึงอ่ะกูยอมตายดีกว่า
เย้
ปากเก่ง
เก่งจริงๆเล
เก่งอ่ะครับนอน
ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
งั้นมึงคุยกับเพื่อนมึงเองแล้วกัน ใช่ไหมไว้เป้งใช่ไหมไว้เป้ง
ฮะ ไอ้เป้งมึงหักหลังพวกกูเหรอ
เฮ้ย พี่เป้งทำแบบนี้กับพวกผมได้ยังไงครับผมไม่คิดเลยว่าพี่จะเป็นคนแบบนี้
ผมขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมคือไอ้เป้งแห่งแก๊งสูทดำ
เอาแล้วพี่ทักยะของผมอยู่ไหน
ไอ้เป้งพี่ทาทิยาอยู่ไหนอะมึงตามกูดีเร็วๆ
ก็ตายแล้วไง
พวกมึงนี่โง่จริงๆว่ะสรุปจะเลือกมารวมกับพวกกูหรือจะโดนพวกกูกระทืบตรงนี้
มึงฟังไว้นะไอ้เป้งจะร่วมกับคนแบบพวกมึงกูขอตายดีกว่า
ให้พวกมึงกระทืบพวกแม่ง3ตัวดิ
เฮ้ยไอ้หมาหมู
เดี๋ยวพวกมึงก็ตายซะไอ้พวกโง่
เนี่ย
โดนแน่ตาย
เร็วอ่ะ
โดนแน่
จ้า จ้า
เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอสามตัวมาแล้วเฟี้ยว
ทำกูนะ ไอ้หมาหมู
อย่างโง่เลย
เหรอ มากันสามคน
ไอ้หมาหลอก
ทำเป็นเก่ง
แล้วเฟี้ยวเหรอฮะ
ไอ้หมาหลอกกัน
ไม่รู้จักกันหรอกครับ
ฮะฮะ
ว้าย
สักดอกไหมนี่ไงอร่อยไหมล่ะ
ไม่ได้เก่งอะไรหรอกไอ้เหี้ย
กูบอกเลยกูไม่ได้เก่งเว้ย
เรียบร้อยดีฮะในคามือผมไหมฮะ
ไปกันเถอะพวกเราไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่งกระจอกว่ะ
ไป
ไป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 
ไปเสียเวลาว่ะ
เฮ้ย พี่ทาคิยะครับไม่ต้องเป็นห่วงพวกเรานะครับพี่ผมจะโตเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งกว่าพี่และดูแลแก๊งซูซูรันต่อจากพี่เองครับ
หลับให้สบายนะทัตยาไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะ
ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ขอบคุณมากนะครับพี่ทักเกีย
พี่เมย์ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะดูแลแก๊งต่อจากพี่ทาคิยะเองผมจะทำให้เต็มที่และดีที่สุดเลยผมสัญญา พี่ทาคิยะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไว้ว่างๆก็แวะเวียนมาเจอพวกเราได้นะผมไม่กลัวพี่หรอกต่อให้พี่เป็นผีมาผมก็ไม่กลัวพี่แน่นอน
ยังไงก็ปกป้องพวกเราด้วยนะจากบนสวรรค์นะพวกเราจะมาไหว้ทุกปีเลย
เฮ้ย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 พวกมึงอะไว้อะไรใครอยู่วะ
เฮ้ย
ผมเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดหันมาดิ
นะโมสะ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 วะโตนะโมสะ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 
เฮ้ยเป็นอะไรมันน่าสวาอะไรไอ้โจร
โมสะวะโตนะโมสะ
ไอ้โจรมึงตั้งสติ
ฮะ
มึงจำกูไม่ได้จริงเหรอ กูเองไอ้สัตว์กูเองไอ้สัตว์มึงปัญญาอ่อนชิบหายเลย
พี่จะขยายจริงเหรอพี่ พี่จะขยาย
กูเองดิวะ
พี่ทาคิยะครับ ถึงผมจะรักพี่ขนาดไหนก็ตามแต่พี่อย่ามาแบบนี้ดิครับผมใจไม่ดีเลย
ไปที่ชอบที่ชอบเลยนะหรือว่าตามเจลโล่ไปก็ได้
พี่เมย์แต่ว่าพี่เมย์เคยบอกว่าพี่เมย์รักพี่ทาคิยะสุดหัวใจเลยไม่ใช่เหรอครับ
มึงก็เคยบอกไม่ใช่เหรอว่ามึงก็รักเขาอะรักพี่ทัตยาไม่เอาตอนนี้กูไม่เอา
พี่เมย์จำผิดหรือเปล่าครับหรือว่าตอนนั้นผมอาจจะเมาก็ได้นะผมไม่เคยพูด
เมาเหี้ยอะไรมึงกินเหล้าไปเหรอมันมากินแต่นมหมา
แต่ว่านมที่ผมกินมันผสมแอลกอฮอล์นะครับพี่เมย์ไม่รู้เรื่องไง
ไอ้โจร มึงตามมานี่ เดี๋ยวกูจะให้ดูอะไรสนุกสนุก
มันเดินมาแล้วเร็วเร็วเฮ้ยทำยังไงดีอะใกล้ๆ
จะหนีไปไหน
เป็นลม
ไอ้โจรกูแกล้งมันแรงไปเปล่าวะมึงแบ่งมันกลับดิไอ้เหี้ยเจโร่นั่นน่ะเดี๋ยวกูให้เมย์กลับไป <laughs> ปอดแหกกันชิบหายเลยเฮียคิดว่ากูตายแล้วเหรอวะไอสัตว์เอ้ยไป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 จน หนักเหมือนกันนะเนี่ยอเมลดน้ำหนักบ้างนะ
เฮ้ยชีวิตจริง ทำยังไงดีวะไอ้เหี้ยกลัวที่หมายเลยโอ้ย
กูบอกว่ากูยังไม่ตายมึงไม่ฟังกูวะ
กูกลัว
เฮ้ยมึงฟังกูก่อนดิ มึงฟังกูก่อนเจนโลพี่เมย์มึงเงียบเฮ้ย1 2 3ฮึบฮึบเงียบ ฮึบ จริงๆแล้วอ่ะไอ้เป้งอ่ะมันถูกสั่งให้มาเก็บพวกเราแต่แรกแล้วเว้ยที่กูจะบอกแต่ไอ้เป้งมันแอบมาสารภาพกับกูว่าเว้ยมันคือ นัดกูมาไกลแท้เนาะบักเป้งเป็นเฮียอะไรต้องชวนกูมาคุยไกลขนาดนี้คุยที่บ้านไม่ได้วะไอสัตว์เดินขึ้นเขาด้วยนะประเด็นน่ะ
คุณทาคิยะครับ ผมมีอะไรอยากจะสารภาพ
จะบอกรักกูเหรอฮะเป้ง
จริงๆแล้วเนี่ยผมพยายามที่จะฆ่าคุณมาหลายครั้งแล้วครับรวมถึงตอนที่ไอ้โจรมันล่อเราไปที่ตึกร้างด้วยครับ
แล้วไงวะ
ผมคือหมากตัวหนึ่ง ที่แก๊งสูทดำ มันใช้ในการลอบฆ่าพวกคุณแต่มันก็น่าขำนะครับที่ผมกลับทำไม่สำเร็จเพราะผมดันมาชอบอุดมการณ์แก๊งของพวกคุณ
โอ้ยแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงสรุปได้ปะเป็นไรมึงจะเอาอะไร
ผมจะขอเวลากลับเข้าไปในแก๊งสูทดำเพื่อสะสางบางอย่างให้เสร็จครับ
เฮ้ยแต่ว่า
คุณทาคิยะไม่ต้องถามผมนะครับว่าผมจะกลับไปเพื่ออะไรแต่ถ้าคุณอยากให้ผมอยู่ในแก๊งต่อได้โปรดเชื่อใจผม แล้วผมจะกลับมาเป็นไอ้เป้ง แห่งแก๊งซูซูรันเต็มตัวแน่นอนครับ
กูให้เวลามึง3 วัน มึงเข้าใจนะ
ขอบคุณครับ คุณทาคิยะ
เราจะเชื่อใจพี่เป้งได้จริงๆใช่ไหมพี่
ได้ไหมครับพี่
กูว่าถ้าเกิดมันจะฆ่าพวกเราจริงๆนะเว้ย มันคงแทงกูซ้ำแล้วอ่ะ แต่นี่มันปล่อยกูมาได้
แต่ว่า
เฮ้ยมึงไม่เชื่อใจเพื่อนเหรอวะถ้ามันหักหลังพวกเราจริงๆอ่ะกูนี่แหละจะเป็นคนฆ่ามันเอง
ไม่รู้กลัวผี
<laughs> เลิกกลัวได้เลย กูจะสิงพวกมึง โอ้ยเอ้า มึงกลับมาแล้วกูจะสิงมึงแล้วนี่แหละไอ้จิโร่กูจะฆ่ามึง โอ้ยปัญญาอ่อนชิบหายเลยพวกนี้
บอสครับ ไอ้เป้งแม่งหักหลังพวกเราครับผมส่งหลักฐานไปไว้ที่มือถือบอสแล้วครับ
คุณหมอครับ
ครับ
ผมฝากรักษาเพื่อนของผมด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
เคสนี้สำคัญแล้วก็เร่งด่วนมากยังไงฝากคุณหมอด้วยนะครับ
ได้ครับหมอจะรักษาเขาอย่างดีเลย
ฮะ มึงคิดว่ากูโง่ขนาดนั้นเลยวะไอ้เป้ง เดี๋ยวมึงเจอกู
เอเคมันเท่งวะ
มึงดูแค่ชื่อดิมึงกูมีนามว่า HI-END ไอสัตว์มึงไม่ต้องพูดนะแค่อย่าสั่นเลยเข้ามาในไม้เว้ยไอสัตว์ไม่ต้องเป็นสอนเสือกจัดแต่ทำไม่ได้เลยมึงวนกันมากใช่ไหมกูเอาส้นตีนไปเตะที่หน้าเลยมึงดูแค่ชื่อดิมึงกูมีนามว่า HI-END ไอสัตว์มึงไม่ต้องพูดนะแค่อย่าสั่นเลยเข้ามาในไม้เว้ยไอสัตว์ไม่ต้องเป็นสอนเสือกจัดแต่ทำไม่ได้เลยมึงวนกันมากใช่ไหมกูเอาส้นตีนไปเตะที่หน้าเลย